คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ โอ้โห เสียงแหบแห้งนะ เพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่นได้เมื่อกี้เองนะ ก็มาอยู่กันในหน้าเกมสาวถ้ำนะครับ กับช่วงกู๊ดลักในรอบแรกนะ
Okay.
นี่เพิ่งเริ่มนะครับ เจ๊สวยแจ้งเข้ามาอันนี้เขาไปโบบามาแล้ว ก็9โมงถึง10โมงนะครับนะ2ค่ายค่ายละ4เกม นะ มีลูกรักมาคู่ด้วย แต่แปะเราไปโดนมันมาแล้วไง เอาสาวถ้ำแล้วกันนะลูกรักสุดๆแล้วเนี่ย ก็ในกลุ่มไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เขาไปโบบากันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคมาก็เพื่อไม่ให้เสียเวลา ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมป่ะลุย อ่ะมาครับทุน300นะ300ทุนน้อยเอาต่ำๆแล้วกัน8ไม่เอาไม่ไหว <laughs> 7แล้วกันนะครับเป็น7
Okay.
ยังเมาขี้ตาอยู่เลยนะ ได้เจ ผักได้ โอเคยังมีจ่ายนะครับป่าปลายนะ ไม่ได้โบบามาก เฮ้ย เข้าฟรีเลยหรือเปล่า มาเร็วมาไวหรือเปล่า หลอกกันตั้งแต่เนิ่นๆ มาเทอร์โบไป ผัก2ได้ โอ้โหผักเจครับดอกนี้ เคช่องแรกไม่มานะ ผัก2มา โอเคแต่ถือว่าจ่ายนะครับข้างนอก นี่ได้เจ ไอ้ม่วง ไม่ลง เค3ได้ครับเคไอ้ม่วง ยังไงเพื่อน เริ่ม 4-5 ทีจ่ายละ เริ่มจ่ายไม่บ่อย เอ้ยอุ้ยโอเคครับเข้าฟรีแล้วมาฟรีแรก5ตัวด้วยนะ12หมุน จะรุ่งหรือจะร่วง วืดไป2เจมาก่อนโอ้70 ตังค์ตามด้วย10ผักต่อมา โอเคทรงดี ได้คิวไอ้ม่วงหนึ่ง โอ้ย ได้เค13ยังไงเพื่อน โอ้โหค่อนข้างจะเว้าเยอะ เรียบร้อย102 บาท <laughs> ก็ไม่เป็นไรอะมันเข้าฟรีเอง คิดในแง่ดีไว้ ยังไงหนุ่มสู้เขา คิว โอเคครับ K2 ได้มีวาย ยังไงเพื่อน ไอ้นาทองผักหนึ่งดิโอ้โหไอ้ม่วงก็ไม่ให้ เค เริ่มขอยากนะ13มา ได้ผัก10โอเคครับ81อุ้ยไอ้น้ำเงิน1 13ได้10 JA ไอ้น้ำเงิน1ได้ผักยังไง โอ้โห น้ำเงินไม่ยอมลงนะ144นะครับ โอเคทุนเพิ่มเบ็ดเพิ่มนะ คิวหนึ่ง โอเคมาเป็นตั้ง ยังไงเพื่อน เฮ้ย สักหน่อย เคหนึ่ง วีได้คิวนะครับ A1 ไหม โอ้ ผักหนึ่ง อุ้ย Y 2ตัวโอ้โหดอกนี้76โอเคครับ J1 มาแจมๆได้มี Y K1 K1 เท่านั้น scatter ก็ได้โอ้โห เอ้ย โอเค K1 2 scatter ก็ได้ นะ อุ้ยมาครับโอ้โหนึกว่าไม่ลง แต่เสียดาย K มันไม่ลง10หมุนเบาๆ ว่าว2ละ ได้ K J1 สวยครับเปลี่ยนเป็น10หรอโอ้โหไม่มีคู่ด้วยดิ10ได้ K2 โอ้ทำไมฟรีนี้มันเหงาอย่างนี้อ่ะ77 บาท โอ้มันเกินไป ฟรี bet 10นะเนี่ย ยังไม่เพิ่มดีกว่า เดิมๆไปก่อน77 บาทบ้าหรือเปล่า K2 ยังไง โอ้โห A1 สวยครับผักหนึ่งมา ผักหนึ่ง12 scatter เอ้ยได้ผักอุ้ย scatter ลงครับมา มันต้องอย่างนี้ เข้าฟรีเหมือน bug อ่ะ <laughs> ฟรีเข้ารัวๆแต่แม่งไม่ยอมจ่ายเอาจริง มาผักมาก่อน A1 ไหมโอ้โห scatter ได้ JA ยังไงเพื่อน Q นะครับเปลี่ยนเป็น Y ไอหน้าทองได้300โอเคมันต้องอย่างนี้ดิ โอ้ดีกว่า77เมื่อกี้นะ338ยังไง อย่าเพิ่งว่าว ได้ K เปลี่ยนเป็นอะไร10ไหม A1 ได้ K โอเคครับ อ่ะ เว้าตามระเบียบนะ ทีสุดท้าย 544 ถือว่าดีอ่ะ เนี่ยเพิ่งมาดีตอนนี้แหละ 900 มาทุนเพิ่มเบสเพิ่ม เบสยี่นะครับ แต่ฟรีเราไป3รอบแล้วนะ มาเพื่อนสู้หน่อย อ่ะ หมุนธรรมดาดู เผื่อมันดีนะครับ เอ้ย เข้าเลยหรือเปล่า โอเค ตะคุบทัน <laughs> โอเคครับ เฮ้ย 5 ตัว ขอเถอะฟรีนี้นะ เข้าฟรีเหมือนบั๊กเข้าฟรีรัวๆ นี่ฟรีรอบที่4นะครับ ถ้าถึง 1,500 อะ 5 เท่าของทุนนะ ไหนๆมันก็เข้าฟรีเบ็ดยี่ละ พอแล้วกัน 1,500 พอเลย หรือใกล้เคียงก็ได้นะ ผมคิดว่ามันเข้าฟรีเยอะเกินไปแล้ว แล้วก็มันไม่ค่อยจ่ายนะครับ โอเคได้ พักหนึ่ง พักหนึ่ง ได้ครับสวย โอ้โห ดอก อุ้ย 1,152 เอา พอเลย เลิก ไอ้เหี้ย เลิก อ่ะ 1,232 โอ้โห มาลั่นกับผักนะ แล้วมันจะจ่ายอีกไหมเนี่ย โอเคครับ ได้ผัก 252 J1 มาได้ สวย A1 ไหม 300 สุดท้าย ไอเจ เปลี่ยนเป็นไร10 โอ้โห ไอ้น้ำเงิน ดับฝันเลย 108 โอเคนะครับ รางวัลรวมอยู่ที่ 1,856 ได้ โอ้ย มีเศษอะ เศษ10 บาทอะ ปัดเลย โอเค พอ <laughs> เลิกเลย เลิกเลย โอ้โห เข้าฟรีโคตรเยอะ 4 ฟรีอะ เนี่ย เพิ่งมาลั่นตอนนี้นะครับ กับบิต 20 นะ โอ้ พอนะครับ เลิก กับสาวห้ามรอบนี้รอบแรกนะ พอนะครับ อ่ะเอาทุนมา300ตอนนี้มี 2,600 กำไร 2,300 โอ้หลายเท่านะ3 7 21 3 8 8 เท่าเกือบ9 เท่านะครับของทุนนะ พอแล้วนะครับเลิก ความจริงผมหวังไว้แค่ 1,500หรือว่าเกือบก็ได้ผมก็พอละเพราะว่าเราเอาทุนมาน้อยนะครับ เราเล่นหรือว่าเราควรจะหยุดตอนไหนเนี่ยนอกจากเราตั้งเป้าไว้ ถ้ามันไม่ถึงอ่ะเราก็ควรพอได้นะเราไม่ต้อง เอาให้ถึงแบบเป๊ะๆนะครับ เอาให้มันเป็นบวกดีกว่านะ รอบนี้พอแค่นี้ ก็เหมือนเดิมก่อนจากฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะแล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ